จังหวัดเร่งแก้ปัญหาพนังกั้นลำน้ำยังเริ่มขาดเอาน้ำไม่อยู่ ทั้งเร่งอุดน้ำและตั้งเครื่องผลักดันน้ำ สิบ เครื่องแก้ปัญหา นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายเลิศบุตรกองทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายโสภณเจริญพร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด นายสายยนต์ศรีหาบัว ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ด นายวีรพงษ์โคตรพงศ์ นายอำเภอเสลภูมิ และผู้แทนผู้อำนวยการโครงการชลประทานร้อยเอ็ด ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในลำน้ำยัง ณ ประตูระบายน้ำบ้านบาก ตำบลเหล่าน้อย อำเภอเสลภูมิ จากการตรวจติดตามพบว่าสถานการณ์น้ำในลำน้ำยัง เอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มต่ำ และไหลเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวของพี่น้องประชาชนกว่า ห้าร้อย ไร่ ในบริเวณตำบลเหล่าน้อย ตำบลวังหลวง และตำบลบึงเกลือ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จึงได้มอบหมายให้โครงการชลประทานร้อยเอ็ด บริหารจัดการการระบายน้ำเข้าบึงเกลือ เพื่อลดระดับความสูงของลำน้ำยัง โดยร่วมกันวางแผนตัดยอดน้ำเพื่อลดระดับการไหลล้นตลิ่งของลำน้ำยัง บริเวณประตูระบายน้ำบ้านบาก วางแผนตัดยอดน้ำด้วยการเปิดคันดินพนังลำน้ำยัง เพื่อระบายน้ำไปทางบ้านบ่อแก่ เข้าบึงเกลือ
สำหรับปีนี้ก่อนนะครับ
ตำบลบึงเกลือ ซึ่งขณะนี้สามารถรองรับน้ำได้อีกประมาณสิบล้านลูกบาศก์เมตร
หกสามตอนนี้ที่เราทำเนี่ยเราต้องการตัดยอดน้ำในลุ่มน้ำยัง นะครับ ซึ่งมีปริมาณมากเนี่ยนะครับ ไปไว้ที่เอ่อ ที่บึงเกลือนะครับ ก็เข้าใจว่าจะรับน้ำได้ถึงสิบล้านคิว เนี่ยก็ได้ทำการตัดน้ำ ตรงนี้นะครับ มันก็จะไหล ตามทางน้ำเดิมนะครับ ทีนี้มันก็ต้องมีการบริหารจัดการ มีทั้งเรื่องของความเร็วความแรงนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยจะมีเรื่องของการเอา อะไรกระสอบทรายมาวางเนี่ยเพื่อเพราะน้ำมันไม่ใช่ไป อย่างเรียบร้อยนะครับมันก็ จะลงไปตอนล่างเนี่ยไปถึงบึงเกลือ สิบล้านคิวนะครับตรงนี้เนี่ยก็ได้คุยกับทางชลประทานก็จะมีการสร้างประตูระบายน้ำทดแทนจากเดิมที่มันไม่ค่อยตรงกับทางน้ำนะครับมันก็ ชาวบ้านเขาเลยก็ไม่ไม่ยินยอมให้เปิด แต่ถ้าทำใหม่เนี่ยก็ให้มันตรงกับทางน้ำชาวบ้านก็ยินยอมต่อไปมันก็จะเป็นเส้นทางน้ำลงไปสู่บึงเกลือ นะครับ ทำพนังทำอะไรเนี่ยก็อยู่ในแผนของ ปีต่อไปนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก นำคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในลำน้ำยังที่จังหวัดร้อยเอ็ด หลังมีฝนตกต่อเนื่อง ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น พร้อมยืนยันสามารถรับสถานการณ์ได้ นายศักดิ์สิริ อยู่สุข ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก พร้อมรองผู้อำนวยการ นำคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการขุดลอกคลองระบายน้ำ ท้ายประตูระบายน้ำ บ้านบาก ตำบลวังหลวง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งอยู่ฝั่งขวาของลำน้ำยัง และสถานการณ์น้ำ โดยมีนายออน อาชีวเจริญ นายช่างชลประทานอาวุโส รักษาราชการแทนผู้อำนวยการชลประทานร้อยเอ็ด และคณะให้การต้อนรับ นายศักดิ์สิริ อยู่สุข ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก กล่าวว่า จากสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ในเขตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ปริมาณฝนสะสมรวมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำส่วนหนึ่งได้ไหลลงมาพื้นที่ตอนล่างของลำน้ำยัง และในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดฝนตกกระจายในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด โดยเฉพาะที่อำเภอโพนทอง และอำเภอเสลภูมิ ทำให้ระดับน้ำในลำน้ำยังเพิ่มสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทางสำนักงานชลประทานที่ หก และโครงการชลประทานร้อยเอ็ด ได้มีการเตรียมการไว้อยู่แล้ว ถ้าระดับน้ำในลำน้ำยังเพิ่มสูงขึ้น เราก็มีแผนที่จะแบ่งยอดน้ำลงได้ ซึ่งพื้นที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด มีแหล่งเก็บน้ำอีกหลายแห่งที่ไม่มีน้ำเลย หรือมีแต่น้ำน้อยมาก เช่น บ่อแก และบึงเกลือ โดยเราได้รับการร้องขอจากเกษตรกรผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นว่าอยากได้น้ำลงไปเติมในพื้นที่ ซึ่งมันก็สอดรับกับแผนที่เราเตรียมเอาไว้ โดยมีการเปิดทางน้ำตรงประตูระบายน้ำบ้านบาก จุดนี้น้ำส่วนหนึ่งก็จะไหลลงไปเติมในแหล่งน้ำสำคัญทั้งสองแห่ง อีกส่วนหนึ่งน้ำจากลำน้ำยังก็ล้นเข้าไปในพื้นที่ธรรมชาติด้วย ฉะนั้นสถานการณ์น้ำในลำน้ำยังขณะนี้ขอเรียนว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติ สามารถควบคุมได้ โดยสำนักชลประทานที่ หก ต้องมองในเรื่องอุทกภัยและภัยแล้งด้วย ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีเรื่องใดน่าเป็นห่วงหรือน่ากังวล โดยเฉพาะพื้นที่ด้านการเกษตรในระบบชลประทานยังไม่ได้รับผลกระทบหรือเกิดความเสียหาย แต่มีพื้นที่ฝั่งซ้ายของลำน้ำยังบางส่วน
ครับก็อย่างนี้นะครับจากสถานการณ์ฝนที่
ซึ่งเป็นที่ลุ่ม มีน้ำเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรบ้าง
ผ่านมาเมื่อตั้งแต่ตอนสิ้นเดือนนะครับวันที่
แต่ก็ไม่มาก
สามสิบเอ็ด
คาดว่าภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้
กรกฎาคมนะฮะจนถึงประมาณวันที่สามสิงหาคมเนี่ย
ระดับน้ำน่าจะเพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่ไม่สูง
มีปริมาณฝนที่ตกลงมาใน
แต่อย่างไรก็ตามจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
เขตของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย นะครับก็มีฝนสะสมอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร
ประเทศไทยเรายังมีโอกาสที่จะเกิดพายุ
นะฮะน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไหลลงมา
หรือร่องความกดอากาศต่ำ
ในพื้นที่ตอนล่างที่เราอยู่ตรงนี้
ในช่วงประมาณสิ้นเดือนสิงหาคม
ก็คือที่อำเภอเสลภูมิ
เข้าไปสู่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับเดือนสิงหาคมเนี่ย
ฉะนั้นวันนี้
จนถึงประมาณวันที่สิบห้าสิงหาคมก็มีปริมาณฝนที่ตกอยู่ในพื้นที่อีกด้วยในเขตของจังหวัด
เราจำเป็นต้องเร่งระบายน้ำออกจากลำน้ำให้เร็วที่สุด
ร้อยเอ็ดนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอโพนทองนะฮะแล้วก็ที่อำเภอเสลภูมิด้วย ตรงนี้ก็เลยส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำยังมีระดับที่สูงเพิ่มขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วมันเป็นการเตรียมการของทางกรมชลประทานอยู่แล้วนะครับทางพื้นที่โครงการชลประทานร้อยเอ็ดนะครับได้มีการเตรียมการไว้แล้วว่าถ้าระดับน้ำในแม่น้ำยังเนี่ยเริ่มสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นนะฮะแต่ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับพื้นที่เกษตรนะครับแต่เราก็จะมีแผนพิจารณาดูว่าปริมาณน้ำส่วนใดที่เราจะแบ่งยอดน้ำลงได้นะครับเนื่องจากว่าในสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วเนี่ยในพื้นที่ของเขตของอำเภอเสลภูมิเนี่ยยังมีแหล่งเก็บน้ำอยู่อีกหลายแหล่งที่ยังไม่มีน้ำเลยหรือมีน้ำน้อยมากนะครับ
ใหญ่พิเศษครับ นักเรียน เยอะนะครับวิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองครับท่าน ว่าที่ร้อยโทสันติสุข
ทางวสชนะครับ ท่านคณะผู้บริหาร
สพม ยี่สิบเจ็ด ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือระหว่างสถาบันอุดมศึกษาและอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ตามโครงการเด็กดีมีที่เรียน ดอกเตอร์อดุลศักดิ์ บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมโครงการส่งเสริมนักเรียนผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและบำเพ็ญประโยชน์เข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาและอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด กับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด และสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด แปด สถาบัน ที่ห้องประชุมอินทนิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ดอกเตอร์อดุลศักดิ์ บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมนักเรียนผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ เข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อกระจายโอกาสให้แก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ทำความดี มีคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือสังคมเป็นที่ประจักษ์ เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ในมหาวิทยาลัยในพื้นที่ และในสถาบันการอาชีวศึกษา จึงเกิดการลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กับมหาวิทยาลัยในพื้นที่ และสถาบันการอาชีวศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ด ที่มีเจตนารมณ์ร่วมกันในการส่งเสริมนักเรียนได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีมากขึ้น พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าศึกษาต่อทางด้านสายอาชีพในอัตรา ห้าสิบต่อห้าสิบ พร้อมทั้งส่งเสริมการศึกษาแบบทวิศึกษาที่สามารถสร้างรายได้ให้ผู้เรียนระหว่างเรียน และจัดหาทุนการศึกษาให้กับผู้เรียนอีกด้วย ซึ่งเป็นการขานรับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ การจัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ มีผู้ร่วมลงนามจากสถาบันอุดมศึกษา และอาชีวศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน สิบ หน่วยงานประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง วิทยาลัยการอาชีพเกษตรวิสัย และวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร
ของสพมยี่สิบเจ็ดเรานะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี้นะครับที่จะจบการศึกษาแล้วไปเรียนต่อนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้เชิญท่านผู้บริหารสถาบันอาชีวศึกษานะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมา อันดับแรกคือให้ทางมหาวิทยาลัยและก็ สถาบันอาชีวศึกษานะครับได้นำเสนอเรื่องปัญหาอุปสรรค และความต้องการนะครับในปัจจุบันนะครับที่ จัดการศึกษาในในเกี่ยวกับ ในระดับปวช ปวส และก็ปริญญาตรีนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาเรานะครับเพื่อที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหานั้นนะครับให้ หมดไปหรือเบาบางลงแล้วก็ ส่งเสริมให้นักเรียนของเราได้เข้าศึกษาต่อให้มากขึ้นนะครับในเรื่องของ อาชีวศึกษานะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เป้าหมายของประเทศเราก็คือห้าสิบต่อห้าสิบแต่ว่าในระดับของจังหวัดร้อยเอ็ดเรายังไม่ถึงระดับนั้นนะครับก็อยู่ประมาณ สามสิบหกต่อหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้น การทำ เอ็ม โอ ยู ในวันนี้ก็เพื่อมุ่งเป้าหมายเพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนส่วนหนึ่งที่มีความชอบมีความสนใจในด้านการจัดการเรียนการสอนเออในด้านการในด้านการเรียนนะครับอาชีวศึกษา เข้าศึกษาต่อให้มากขึ้นนะครับดังนั้นทางสพมยี่สิบเจ็ดเราจึงได้เชิญ ทั้งหมดนะครับในสถาบันอาชีวศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ดเรามา และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับในการที่จะส่งต่อนักเรียนเข้าศึกษาต่อนะครับซึ่งมุ่งเป้าหมายให้ทุกสถาบันที่มีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเราด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็มุ่งเน้นไปที่ทุนการศึกษาเด็กดีมีที่เรียนครับนะครับซึ่งทุกสถาบันก็พร้อมที่จะหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเราเพื่อศึกษาต่อครับ